โอ้โห ดูคันมาเริ่มเลยดูอ่ะ
ใช่ เอาไว้ครบ
โอ้ยกี่ล้านเนี่ย
หมื่นพัน
เป็นเราตกเปล่า
ตก ฉันอยู่นี่
ตรงนี้ก็สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะครับ
แล้ว
ดูนะนี่ค่ะ
ใจครั้งที่สามอีกนะอย่าให้ครั้งที่สาม
เออ คือเดอะฮัก เหมือนเดอะฮักอะ วันนี้เราพาเด็กๆมาดูนะ
เดี๋ยวก่อนทุกคนตัวอะไรดำๆน่ะ
แมคโครครับจระเข้หรือเปล่า
ทุกคน
ฮะ
จระเข้จริงด้วย
ดูครับ
ทุกคนดูจริง
บ้านเราจะพัฒนาแล้ว
บ้านอะไร
นี่มีการทำเอ่อ
ทุกคนนั่นมันเจอละ
เขาเรียกว่าอะไร
ทุกคนผู้ชม
ตะลิ่งเหรอ
ผู้ชมครับทำไม
ตะลิ่งกันเซาะหรือเปล่า
ผู้ชมผู้ชม
เฮ้ย
ผู้ชมครับทำไมมีจระเข้ทำไมมีอะไรดำๆด้วยที่มันลอยได้ครับผู้ชม
นี่นี่มันดูรถรถเกตนี่ไหม
ไหนอะ
เห็นไหมนี่รถเกตนี่
รถโปรตุเกส
นี่นี่รถเกตลูก รถเกตเดอร์
แต่ว่าชื่อมันเหมือนประเทศโปรตุเกสโอ้ยพี่บัว
เดี๋ยวพ่อพาขี่ไปดูเลยไหมน่ะ
ทำไม เหมือนเงาเหมือนจระเข้สีดำเลยอ่ะ จริงด้วย
ดูครับเขาทำ
เอออาจจะอะไร
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรกันเซาะหรือเปล่า
กันซอก วันนี้เขาจะสร้างบ้านแล้ว เขาสร้างบ้านแล้ว
ไม่เขาทำสระว่ายน้ำให้เรา คาเฟ่ตั้งอยู่ตรงนี้พอดีเลย
นั่นเหรอ
ใช่
คาเฟ่ใครอ่ะ
ก็ให้เราไง มันตั้งอยู่ตรงนี้พอดีเลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมลูกเห็นไหม
จะมีสระน้ำด้วย
ดู เห็นไหมเห็นไหมสะพานเห็นไหมมันมีสระน้ำมีที่เล่นน้ำด้วย
หนูอยากเล่นน้ำอ่ะ
อืม
หนูอยากเล่นน้ำ
ดูดูรถเกตเฮ้ย
แต่ว่า
อุ้ย ดู
รถเก๋
คันมันเริ่มเลยรถเกตอ่ะ
ใช่รถรถไมโคร
ดูดิ
พ่อครับรถเก๋รถไมโครพ่อเขาสร้าง
เฮ้ย ดูตักที
พ่อเขาสร้างเสร็จแล้วหนูอยากเล่นน้ำ
ได้
แต่ว่ามันลึก
คุณพ่อพามาดูรถเกต
แต่ว่าต้องใส่ชูชีพนะ
ใส่ชูชีพ
เออ
โอ้โห ดูคันมาเริ่มเลยดูอ่ะ
ใช่ เอาไว้ครบ
โอ้ยกี่ล้านเนี่ย
หมื่นพัน
ดูนะดูดูดูเขาเกตนะดูอ่ะ คอยดูนะ ดูรถรถเกตนะ
อุ้ย
หลุยกอง
โอเค
ยี่ห้ออะไรยี่ห้อหลุยหลุยกองเหรอ
ไม่ โอ้โห ไม่แม่โคใหญ่กว่าแต่ว่ารถคันนี้ไม่ใหญ่เพราะว่า
หลุยกองเหมือนกัน
เนี่ย แล้วเขาจะสร้างสระน้ำให้แล้วในที่สุดเราก็ได้เล่นน้ำ นั่นมันร้านยายแสงหรือเปล่า ร้านนั้นอะ ร้านเก่าอะที่เราเคยไปกินแล้วร้านยายแสง
อืมใช่
ที่โอบยังไม่ที่โอบ
เอ้า ทำไมไม่เห็นเกียร์อะถอยมาทำไม ถอยมาเฉยอะ
ก็พ่อไม่รีบดูอ่ะ
จะดู ไม่พ่อจะดูเขาเกียร์ไงพ่อไม่เคยเห็นรถเกียร์ใหญ่ขนาดนี้ ดูล้อมันเดี๋ยวโหโคตรใหญ่เลย
โคตรใหญ่แต่แมคโครเล็ก
มันใช่รถโคตรตัวเล็กมาก เอาแล้ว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 
เอาเร็วเร็วหนึ่ง สอง
เออถอยถอยตกน้ำ เอาทำอะไร
อ้าวแกแล้ว
เฮ้ยมาก เอาหนึ่ง สอง
สองสาม เอา
เอาคือมาเกต เอา
เอา
เอาไม่เกตเอา
อ้าว เอา ไม่เกิดแล้ว
โอ้ย หยุดงานแล้วโอ้ <laughs> มาถ่ายตอนหยุดงานครับพี่น้อง
มาถ่ายตอนหยุดงานแล้วเหรอ
เออ เดี๋ยวพ่อพาขี่สำรวจ
สำรวจเหรอ
นี่ไงสำรวจ
ตรงไหน
โค้งนี่ไงที่เขาทำเนี่ย
โอ้เย่
เนาะไปดูเขาทำอะไรบ้าง ดูนะครับบ้านของเรา จะพัฒนาแล้วนะ
บ้านสนาม
โดย อ่าข้างๆรีสอร์ทของเรา
ใช่เราก็นอนได้
เขาทำตลิ่ง
ใช่
ตลิ่งพังๆนะครับ
เราก็นอนได้
แล้วก็เขื่อนก็จะตามมานะ ในอนาคตอันใกล้นี้
ถึงจะทำไหม
เป็นเราตกเปล่า
ตก ฉันอยู่นี่
ตรงนี้เป็นทางโค้งนะ
ตกแน
มันจะทำให้
่ ตกแน่
สถานการณ์ปัจจุบันไม่รองรับคำสั่งคำพูดของคุณฉันฟังไม่เข้าใจเปลี่ยนใช้วิธีพูดที่ง่ายขึ้น
เหมือนจะตกอ่ะ เฮ้ยจะตกแล้วบัว เราตกหน้าผาแล้ว นี่นี่ตกหน้าผาแล้ว
Please,
อันนี้ฉันยังทำไม่ได้ฉันขอเรียนรู้ก่อน
please, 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 please อย่า
อันนี้ฉัน
ดูครับ
ตกน้ำเลยนะผมหายใจไม่ออกเลยนะเดี๋ยวผมก็ตายในน้ำ
ยังทำไม่ได้ฉันขอเรียนรู้ก่อน
คนอื่นเขาไปได้อยู่นะ
เนี่ย
ปิดการไล่ป้ายแล้ว
พ่อ
เนี่ยตรงเนี้ย
โปรดขับรถด้วยความระมัดระวัง
เหมือนจะตกเลยนะ
อุ้ยระวัง
นู่นครับถมไปถึงนู่นเลยครับ
ระวัง ระวังแล้วเราขับเร็วก็ตกเลย
พัฒนาไปไกลแล้วครับบ้านเรา
เราต้องขับ ช้าๆแล้วทีนี้ตกนาล่ะเสีย
นี่ครับ
ตกน้ำเสียแต่ว่า
เนี่ยทางโค้งมันก็จะมาประมาณนี้นะ
แล้วเราจะถอยยังไงอ่ะ
เนี่ย ไปถึงนู่นนู่นน่ะนู่นอ่ะ
แล้วเราจะถอยยังไง
เออ
แล้วเราถอยยังไงพ่อทีนี้
ตรงนี้ก็สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะครับ
แล้วแล้วเราจะถอยยังไงอ่ะ
ทำเป็นแพทำเป็น
พ่อแล้วเราจะถอย
ที่กินอาหารได้เลยครับ
พ่อแล้วเราจะถอยยังไงอ่ะ
นั่นสิลูกเราถอยยังไงล่ะ เราถอยยังไง
ไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอกแล้วพ่อมาทำไม
อืมตายแล้วพ่อถอยยังไงเนี่ย
ตายแล้ว
ตาย <laughs> ต้นบัว
ตายแล
ตก้เลยลูก
วจะทำยังไงดี
อืมแม่แม่พ่อถือเอง
ขีบให้
พ่อถือเอง
โอ้ยโอไปอ่ะ
มันเจอหมาไหมน่ะ
ไหนจริง จริงจริง
เดี๋ยวพ่อถือเอง
จริงด้วย
เฮ้ย เจอหมาไหม
ไม้ ไม้
หมาป่า เห็นไหมน่ะ
มาผอม
มันคือหมาป่า
แล้วเราถอยยังไงอ่ะพ่อ
ฮะ
ทำไมพ่อชอบมาทางนี้
เราก็ขี่ไปเรื่อยๆไง
ไม่มา แล้วพ่อมาตรงนี้ไหมหนูขนลุกหนูไม่อยากไปหนูไม่กล้าแล้ว เฮ้ย อ้าวอ้าว
หนูเป็นไรนะอบหนูเป็นไร
มันจ้าชิ่งเลยนะ
ฮัชิวขึ้นยัง
ไม่เอาอ่ หนูคน
หนูเจ็บอะไรเมื่อกี้หนูเจ็บอะไร
อาจจะให้ครั้งที่สามอีก
เจ็บดัง เดี๋ยวนี้จ้ะ
จะให้ครั้งที่สามอีกนะอย่าให้ครั้งที่สาม
เออ
หนูหนูไม่อยากมาที่นี่แล้วอ่ะพ่อ
ถ้าผมหนูลงเปลี่ยนกัน
พ่อไม่รู้เลยอ่ะแล้วเราจะม้วนยังไงอ่ะทางตันแล้วน่ะ
ใช่
ก็พ่อมาทำไมล่ะ แล้วเราจะอยู่รอดยังไงพ่อหนูบอก
Later.
ถึงร้านแล้
เย่
ว
เราต้องขายของก่อนถึงซื้อของเล่นได้
ใช่
ก่อนแรกทำอะไรก่อนขายของ
เออ
ซื้อของเล่นแล้วทำหน้าเศร้าอ่ะ
เออ
แกโดนแน่
แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
เออ
ไปหน้าชกไม่น่าเลย
เออต่อยหน้ากูเลย
พ่อไปเร็วๆ
แกไม่รอดแน่
เออแกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่วันที่พี่บัวใส่กล่องวะพี่บัวว่าก็แกไม่รอดแน่
เออ
แกไม่รอดแน่พ่อปาไปเร็วๆ แกไม่รอดแน่
จ้า อะไรนะ
กินข้าวก่อนเหรอ
แล้วถ้าเงินหมด
อ่าตังไปร้อยหนึ่งขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับซื้อได้อันเดียวใช่ไหม
ไป เออพาน้องไปซื้อได้อันเดียว
จะกินอะไรจะกินอะไรจะกินแล้ว
เจ้าของตลาดเนาะ วัยรุ่นขี้กระตือของเราตอนนี้พักเบรกกินข้าวอยู่ ได้พี่เลี้ยงก็คืออาสิทธิ์ครับ
อ๋อหนัง
แล้วจะสิทธิ์เปิดร้านให้นะ อาสิทธิ์ได้สิทธิ์คนเปิดร้านให้นะครับ สมภาพมากินข้าวแรงมา
เอ้ยก็ฟันผิดข้อหมด
ไปยังลูกไปยัง คือเดือฮัก เหมือนเดือฮักอะ ไม่อยู่ร้านสองวัน มาเช็คก่อน โอ้โหพนักงานคอย โอ้ของหายหมดเลยหน้าร้าน เกลี้ยงเลย เอาแตงกวาจะหมดแล้วเหรอ
ยังตรงนี้ยังไม่ได้เอาไปนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นออเดอร์ของคุณแม่ท่านซื้อไว้ให้น้องช้างมาต้องได้กินเลย
ใครอ่ะ
อันนี้ออเดอร์ของแม่ปุ๊ก
อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้คือล้างเตรียมพร้อมไว้ให้น้องช้างมาต้องได้กินทั้งสามเชือก
อ๋อนี่คือล้างแล้ว
ล้างเรียบร้อย
นี่ร้านเราติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะ
ติดสติกเกอร์พร้อม
นี่แม่ปุ๊กนาโน
ใช่ มันเกี่ยว
วันนี้ยอดเท่าไหร่
อันนี้อันนี้
ถึงแสนไหม
ว้าย
ไม่ถามไม่เฉยถามไม่เฉยถามไม่เฉยไม่ต้องเอามาหรอก ถามไม่เฉยไม่ต้องเอามาหรอก ปุ๊กเสกปุ๊กเสก ไปคุณยงแน่ นั่นไงเสก ปุ๊กเสกก็ ไปแล้วไปแล้ว มามา
ขี้เกียจทำงาน พร้อมไปนะพ่อ
ไอของแย่แย่เอาอะไร แย่เอาอะไร
พ่อ
ฮะ
เขาห้ามเสียงนะถ้าไปก็ผิด
ไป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 
พี่ให้หน่อย
ไปเร็วไปเร็ว
ไปปลูกสิ
รับตารับตาบักเสกรับตา ไปเลยไปทำไมไปทำไม ไปไปเสกไม่ไม่รู้ตัวไปไปเสกยังไม่ตื่นเลย ค่อยๆค่อยย่องค่อยย่อง โอเคค่อยย่องไป ไปค่อยย่องไป เร็วเร็วเดินไปดิ เดินไปเดินไป
อย่างนั้น
อืม
เดี๋ยวค่อย
อย่าเสียงดัง
พ่อก็อย่า
ไปเดินไปไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ไปไปปลุกเสก เสียเวลาตกใจแห้งเด้อ ไป ไปไป มานี่ มานี่มา
เอาเลยมากินข้าว กินยัง ต้นบัวนี่นะ
ไปเจอของได้แล้ว เพราะอะไรสดได้ยัง
มาดิพี่
อย่า อันนี้ก็เสียสุดไปหมดเลย
ไปหานางเงี้ยไหม
ไปหานาเนียหาใคร
อันนี้
ใครคืออะไรเนี่ย
นาเนียคือใคร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบัวแล้วบัวแล้วบัวแล้ว
ไปเบิร์ด มวยนี่มาสวย
บัวแล้วบัวแล้ว
มั่ว
ไปเบิร์ดเลยนี่ไป ไปไปกันน้อง ไปหาหมาหมาซื้อนาเนี่ยยังยังนะฮักเลยเดี๋ยวพอไปตามเอาไป หุ่นน้องไปแล้วหุ่นเห็นป่ะน่ะ
ไม่เอาขี้เกียจ
มันไปดีเลยไปดีเลย
ไปน้องไป เราผ่านไปหลายหลายรอบแล้ว
แน่นอน
ดูครับ
ยางไปเลยไม่สนใจผมเลย ไปไหม
ดูฮะ
ไป
โอ้
ตัวคัดเลย
เอายางไปไปไปยางไปเดินไปเดินไปเดินไป
อยู่นี่แหละ ไปได้ไหม ไปไปส่ง
ไปฝ่าแลนไปเร็ว
ได้ไหม
เสกขี่รถไปเอาน้ำเสกเสก ขี่รถไปเอาน้ำ อยู่ล็อกกลางครับผม ไปแล้วครับลูกๆผม เจอกันที่บ้านเจ๊ใหญ่ฮะนี่ และแล้วก็ไม่ได้ไปไลฟ์สดนะครับเนื่องจากว่า ช้างยังมาไม่ถึงครับพี่น้อง อ่ากลายเป็นแลนด์มาร์กนะครับเด็กๆไปเลยครับ ขอบพระคุณนะครับออเดอร์ของ อ่าแม่แม่นะครับแม่ปุ๊กคุณแม่ อ่าพี่แซมใช่ไหม แม่พจนีนะครับที่สั่งออเดอร์ผลไม้มาให้นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับแล้วก็เตรียมไว้รอน้องช้างมาก็ไปส่งเลย นะครับสวัสดีครับ